นี่คือร้านแรกและร้านแห่งเดียวในประเทศญี่ปุ่น มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมใหม่ บางทีเราไม่ต้องหาลูกค้า แต่เราสร้างความแตกต่าง ลูกค้าเขาก็จะมาหาเอง ในช่วงโควิด -19 นะครับก็จะมีคนมาใช้บริการน้อย แต่มีร้านร้านหนึ่งนะฮะ จะมีคนใช้บริการและมากินกันเยอะแยะมากมาย เขามีวิธีการยังไง ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยนะฮะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ เขาใช้นะฮะ ร้านเนี่ยธรรมดาถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นก็จะคิดถึงเรื่องราเมง หรือไม่ก็คิดถึงเรื่องโซเมงโซบะนะฮะเพื่อนๆเคยกินโซเมงไหมฮะโซเมงเข้ามาผสมกับความเป็นญี่ปุ่น ความ เป็นฝรั่งเศสหรือต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งแล้วไม่พอโซเมงเนี่ยกินกันเฉพาะในหน้าร้อน แต่นี่ครับกินในหน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมเป็นสีดำ นะฮะเขาใช้อะไร นะโดดเด่นยังไง เพราะคนญี่ปุ่นธรรมดาจะกินโซเมง เฉพาะหน้าร้อนเพื่อป้องกันนะฮะ เบื่ออาหาร นะฮะมีการใส่มะนาว นะฮะมีการใส่พาสต้าต่างๆ โซเมงเป็นเส้นนะฮะที่เอาไว้กินในหน้าร้อนแต่นะครับ นี่คือร้านแรกและร้านแห่งเดียวในประเทศญี่ปุ่น มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมใหม่นะฮะชื่อร้านอะไรชื่อร้าน โซโซโซ โซเมงโซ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 โนซากิเอะนะฮะ คล้ายๆว่าแปลว่าไงฮะ คือ ร้านที่ชื่อว่าโซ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 คืออะไรใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยก็คือชื่อโซเมงก็เหมือนกันกล้วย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 เตี๋ยวอะไรประมาณนั้นนะฮะชื่อก็แปลกก็ทำให้คนจำได้ แล้ววิธีการสร้าง story ที่แตกต่างเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้าน นะฮะโซเมงซึ่งนะฮะเป็นโซเมงเนี่ยจริงๆเราสามกิน เฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ เป็นเมนูใหม่ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกและในญี่ปุ่นนะครับ เป็นโซเมง ที่นะมีอยู่ 29 ชนิดธรรมดาแล้วนะฮะกินในหน้าร้อนเท่านั้น แต่นี่เขามากินในหน้าหนาว วิธีการปรุงพิเศษนะ story พิเศษ บอกว่ามาจาก เกาะโซโดชิมะนะฮะวิธีการก็คือมีใช้น้ำมันงาและมีการตากแห้งอะไรต่างๆนะฮะซึ่งไม่เคยมีการกินมาก่อน แล้วนี่คือราเมงจุ่มด้วยนะฮะราเมงจุ่มเลยนะครับ และนี่คือนะครับ ไม่ใช่ราเมงดีโซเมงจุ่มโซเมงจุ่มนะฮะแล้วบวกนะฮะ ซุปพิเศษก็คือไข่ออนเซนบวกพริกหยวกแล้วก็ใส่หมูรสชาติเมื่อกี้ที่กินแล้วอร่อยมากนะฮะและนี่ก็คือตัว โซเมงใส่นะฮะโทฟู นะครับน่าสนใจนะแล้วชามของเขาน่าสนใจได้ไหมฮะ และนี่ก็คือเส้นโซเมงนะเขาใส่เป็นกล่องดูเท่มากนะครับไม่ใช่ว่าเส้นเฉยๆการแพ็กเกจกล่องนะฮะแล้วก็นี่ก็คือน้ำจิ้มของเขาที่ไว้กินกับโซเมงนี้นะฮะ แล้วก็ ดูกล่องของเขานะฮะแล้วก็มีเซ็ต เท่มากเลยนะดูเป็นยังไง นี่นะฮะของกินแต่มันเท่ขนาดนี้ครับ นี่ก็คือการตลาดอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ยสามารถซื้อไปฝากคน และไปโชว์ให้คนอื่นได้ และมี image ทำให้ดูดีดูหรูด้วยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาโซเมงอยู่ข้างในด้วยนะ นี่แหละครับความแตกต่างของ นะฮะเรื่องราวที่เคยมีอยู่มาก่อนนะครับ ก็มาเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับจากหน้าร้อนเอามาเป็นหน้าหนาว นะครับ แล้วก็ มี story วิธีการ นวดเส้นวิธีการต้มเส้นวิธีการ กรรมวิธีก็ทำให้คนอยากจะมาลองดูนะครับแล้วก็มี ซุปพิเศษ ต่างๆนะฮะแล้วก็สีสัน ลูกเล่นต่างๆนะฮะลงแต่ทำให้คนเนี่ย เอามาโชว์กันว่าฉันมากินแล้วนะอยู่ที่ลงมาอินสตาแกรมอะไรได้แล้วนะอะไรประมาณนี้ครับก็เลยทำให้ ร้านเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนยุคที่ขาย ไม่ดีหรือจะมีโคโรนาไวรัสหรือโควิดอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้คนมากินกันเพราะเขาอยากลองของใหม่ครับ ตอนนี้เรามาถ่ายนะฮะ โซเมง ใส่ ทรัฟเฟิลนะฮะฝรั่งเศสบวกญี่ปุ่นซึ่งโซเมงธรรมดากินในหน้า ร้อนและเลยกินในหน้าหนาวนะฮะแล้วก็บวกโซเมงจุ่มนะฮะ ใส่หมูใส่ไข่ออนเซ็นใส่ พริกหยวกนะมากินกันแล้วถึงเวลากันแล้วครับโอเคต้องรีบกินกัน ครับก็ขอกินไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยข้อสรุปเนอะก็คือความเคล็ดลับความสำเร็จของร้านเนี่ย ของร้านที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตหรือเป็นช่วงโควิดอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งก็คืออะไรครับหนึ่งก็คือ ชื่อร้านต้องโดดเด่น ชื่อร้านเขาบอกอะไรนะโซโซโซ อะไรนะร้านชื่ออะไรนะโซโซโซ ฮะ โซนซากิเอะเนาะก็ร้านโซเมงชื่อโดดเด่นก็แปลว่าอะไรกล้วยกล้วยกล้วยก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นมีก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนั้นน่ะชื่อโดดเด่นทำให้คนมาพูดกันฉันไปเคยมาร้านนี้ไหมร้านนี้ชื่อร้านโซโซโซนะอะไรเงี้ยก็จะทำให้ โดดเด่นคนก็ สามารถเอามาลงใน Instagram อะไรต่างๆได้หรือมาเป็นการ เล่าต่อปากต่อปากกันได้นั่นคือชื่อร้านที่แตกต่างและอีกอันคือการแต่งอาหาร การตกแต่งอาหารใช้ชามที่ใหญ่กว่าใช้สีที่โดดเด่นกว่าใช้เส้น นะให้มันเป็นเส้นสีดำบ้างเส้นสีเหลืองบ้างนะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นเส้นสีดำปีเลยนะครับแล้วก็ต่อไปกันก็คืออะไรครับ หาของที่เคยมีมาก่อน มาผสมกับของที่ไม่เคยมี ตัวเมงสามารถกินเฉพาะหน้าร้อนแต่นี่มากินในหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบ้านเราก็น่ามีนะแบบว่าของอะไรที่มากินในช่วงนี้เท่านั้นแต่ช่วงนี้ไม่เคยกิน อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็น ช่วงงานแต่งงานแต่เอามากินในช่วงงานธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ทำให้คนนะครับเอามากระจาย เป็นเรื่องปากต่อปากได้ต่อหรือไม่มาลงใน SNS อร่อยมาก คนก็เล่าต่อ ก็คนก็จะมาเล่าบอกร้านแบบเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเคยไปร้านนี้บ้างหรือยังร้านนี้ธรรมดาเป็นร้านเงี้ยนั้นนะอะไรเงี้ย ถึงความแตกต่างนะครับหนึ่งก็คือสตอรี่แล้วก็การหาลูกค้า การทำธุรกิจธรรมดาต้องที่ยากที่สุดคือการหาลูกค้า เราจะหาลูกค้าได้ยังไงนั่นก็คือบางทีเราไม่ต้องหาลูกค้าแต่เราสร้างความแตกต่างลูกค้าเขาก็จะมาหาเองนั่นคือวิธีการทำให้ลูกค้าแนะนำลูกค้าให้มากินเองได้ครับ กินแบบญี่ปุ่น การบ้าน คุณ เห็นอะไรที่เคยมีมาก่อนและมาทำในสิ่งที่ไม่เคยมีทำยังไง ลองมาคิดดูครับนี่คือการบ้านครับบ๊ายบาย สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @Fuji FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ